ครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็มาซ่อม Grid Tie Inverter 1,000 วัตต์ นะครับตัวนี้ ส่งมาซ่อมด้วยอาการ เปิดไม่ติดนะครับ ตามที่ลูกค้าแจ้งก็คือ ใช้ได้แค่5ชั่วโมง จากข้อมูลที่ลูกค้าแจ้งมานะครับก็คือเอา run จากแบตเตอรี่โดยการใช้ buck converter นะครับ buck converter ปรับแรงดันที่40โวลต์นะฮะ run ได้5ชั่วโมง ก็ดับไปนะครับ นี่นะครับสภาพก็ยังใหม่ๆวิ่งๆเลยนะฮะยังไม่มีฝุ่น นะครับ ยังไม่มีฝุ่นเลยเพราะว่า ใช้งานได้แค่5ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวลองวัด ทาง DC ดูก่อนว่ามันช็อตหรือเปล่านะครับเพราะลูกค้าแจ้งว่าเปิดไม่ติดดับไปเฉยๆ นะครับ ทาง DC มันมีไฟค้างอยู่นะฮะ แสดงว่า มันอาจจะไม่เสียหรือเปล่า ไม่ช็อตนะครับ ก็สังเกตเข็มมิเตอร์ ไม่ช็อตนะฮะ นี่นะครับ มันจะขึ้น full scale ก่อนแล้วก็ตีกลับลงมานะครับประมาณนี้นะฮะ ขึ้นไปแล้วตีกลับลงมาสังเกตที่เข็มมิเตอร์นะฮะคือไม่ช็อตนะครับแบบนี้ ถ้าไม่ช็อต ก็ลองต่อไฟเข้าดู ครับลองจ่าย DC เข้าดูนะครับว่ามันเปิดได้หรือเปล่า นะครับก็จ่าย DC เข้าที่ 42 โวลต์นะครับ ลองเปิดดูนะฮะยังไม่จ่าย AC ลองเปิดดูก่อนว่ามันติดหรือเปล่า ก็เปิดติดนะครับ นี่นะฮะ เปิดติดปกตินะครับ controller ก็ทำงานนะครับปกติ แต่จากข้อมูลของลูกค้าลูกค้าบอกว่า run ได้แค่5 ชั่วโมงแล้วก็ดับไป นะครับเปิดไม่ติด อันนี้เดี๋ยวลอง เปิดติดเดี๋ยวเราลองจ่าย AC เข้านะฮะ เดี๋ยวทดสอบทาง AC ดูด้วยนะครับว่ามันมีปัญหาตกลงมันมีปัญหาทาง AC หรือทาง DC นะฮะ โอ้โหปลั๊กมันเสียบยากมากเลย เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องอีกทีหนึ่งนะครับ เสียบไฟ AC เข้ามาแล้วนะครับไฟ grid ไม่โชว์นะครับอันนี้ผม on breaker แล้วนะฮะ on breaker ขึ้นไปแล้วไฟ grid ไม่โชว์เลย นะครับ ปกติมันจะมีไฟ grid สีฟ้าตรงนี้ดวงหนึ่ง นะครับ ก็คือไฟ grid ไม่โชว์ แสดงว่ามันเสียทาง AC นะครับเสียทางฝั่ง AC ทางฝั่ง AC น่าจะช็อตนะฮะแล้วก็ฟิวส์ขาดนะครับ เดี๋ยวผมทำการถอดดูก่อนนะฮะ ว่า AC ช็อตฟิวส์ขาดหรือเปล่า นะครับเดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่ง ครับผมก็ ถอดฝาออกเช็คฟิวส์นะครับปรากฏว่าฟิวส์ขาดนะครับ นี่นะฮะฟิวส์ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ นี่นะครับวัดแล้วไม่ขึ้นฟิวส์ขาดนะครับ แล้วก็เช็ค MOSFET แล้วนะครับมีอยู่หนึ่งตัวที่น่าสงสัยก็คือตัวนี้นะครับ วัดขาหนึ่งกับ ขาหนึ่งกับขาสองนะฮะ ด้านหนึ่งไม่ขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าสลับสายมิเตอร์ขึ้นนะครับ สลับสายมิเตอร์นะฮะลำบากนิดนึงมือเดียว นี่นะครับ จะเห็นว่าเข็มมิเตอร์มันขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าเป็นตัวอื่นจะไม่ขึ้นนะครับถ้าเป็นตัวอื่นเห็นไหมฮะตัวอื่น นะครับถ้าเป็นตัวอื่นจะไม่ขึ้น นี่ครับ นี่นะครับมันก็เป็นเทคนิคที่เราต้องสังเกตนะฮะ เพราะว่า MOSFET ทุกตัวเนี่ยนะครับ4ตัวเนี่ยเราวัดเนี่ย ใช้มิเตอร์วัด โดยตั้ง สเกลวัดด้วยที่ค่าความต้านทานเนี่ยนะครับเราวัด ค่าที่ออกมามันจะต้องเหมือนกันนะฮะอันนี้เรา วัด MOSFET ตัวเนี้ย นะครับ ขา1กับขา2เนี่ยสลับสายมิเตอร์วัดแล้วมันขึ้นอยู่ตัวเดียวนะครับ เข็มมันขึ้นอยู่ตัวเดียวตัวอื่นไม่ขึ้นก็ให้สงสัยว่า มันน่าจะมีปัญหานะครับแค่สงสัยก่อนนะฮะ ว่ามันน่าจะมีปัญหาเพราะว่าวัดแล้วมันไม่เหมือนตัวอื่นนะครับอันนี้เป็น วิธีสังเกตนะครับในการวัดอุปกรณ์ นะครับเราก็ใช้เทียบกันวัดเทียบ กับตัวที่เหลือนี่แหละนะฮะตัวไหนมันวัดแล้วมีความผิดปกติที่วัดแล้วค่าได้ไม่เหมือนเขาก็ให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่ามันน่าจะมีปัญหานะครับก็อันนี้ตัวนี้นะฮะ น่าจะมีปัญหาเดี๋ยวผมจะถอดออกมานะครับแล้วก็ถอด MOSFET ออกมาวัดดูข้างนอกว่า มันมีปัญหาจริงหรือเปล่านะฮะ ครับผมก็ได้จัดการถอด MOSFET ตัวที่ คิดว่ามันน่าจะเสียนะฮะตัวที่น่าสงสัยออกไป นะครับ แล้วก็ถอดฟิวส์นะฮะเพราะฟิวส์มันขาดนะครับนี้เราลองมาวัดดูนะฮะว่า มันเสียจริงหรือเปล่านะครับก็วัดขา1กับขา3ก่อนนะฮะ วัดขา1กับขา3เนี่ยถ้าเป็น MOSFET ดีนะครับ มิเตอร์จะต้องไม่ขึ้นแม้สักนิดเดียวนะครับทีนี้ลองดูนะฮะผมจิ้มให้ดูนะฮะ เพื่อนๆลองสังเกตดูเข็มมิเตอร์นะครับ นี่นะครับเข็มมิเตอร์มันขยับนิดนึงนะครับแบบนี้คือรั่วนะฮะ ขา1กับขา2รั่วถึงกันแล้วนะครับ ทีนี้มาวัดขา1กับขา3ดูนะฮะ เห็นไหมครับขา1กับขา3ก็รั่วนะฮะ นี่นะครับวัดขา2กับขา3นะครับ นี่นะครับ ขึ้นยันเลยนะฮะก็แสดงว่าช็อตนะครับ MOSFET ตัวนี้ช็อตแน่นอน นะครับเดี๋ยวผมจะจัดการเปลี่ยน MOSFET แล้วก็เปลี่ยนฟิวส์นะครับ เปลี่ยน MOSFET ตัวนี้แล้วเปลี่ยนฟิวส์นะฮะเปลี่ยนเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาลองวัดสัญญาณกันดูด้วยนะครับว่าเปลี่ยน MOSFET แล้วสัญญาณทาง AC จะปกติหรือเปล่านะครับ ครับตอนนี้ผมก็ได้ใส่ MOSFET ตัวใหม่และฟิวส์กลับไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะจ่ายไฟ AC เข้า ทดสอบดูก่อนนะครับเพื่อดูว่า ทางฝั่ง AC เนี่ยนะฮะมันยังมีการช็อตอยู่หรือเปล่านะครับ ผมจะจ่ายผ่านหลอดไฟ หลอดนี้นะฮะ ถ้า มันยังช็อตอยู่นะฮะ on breaker หลอดไฟมันจะติดนะครับแต่ว่าถ้าไม่ช็อตแล้ว on breaker หลอดไฟก็จะไม่ติดนะครับ on แล้วนะฮะหลอดไฟไม่ติดนะครับ ก็แสดงว่า ทางฝั่ง AC ไม่ช็อตแล้วนะครับจะมีไฟหนึ่งดวงสีน้ำเงินแสดงสถานะว่าตอนนี้มีไฟ AC เข้ามาแล้วนะครับ ก็โอเคไม่ช็อตนะฮะ ขั้นตอนต่อไปก็จะทำการเช็คสัญญาณนะครับทางฝั่ง AC คือเช็คที่ MOSFET ทั้ง4ตัวดูนะครับว่าสัญญาณมันปกติหรือยังนะครับ เพราะว่า MOSFET ช็อตเนี่ยหรือว่าเรามีการเปลี่ยนอะไรทางชุดอินเวอร์เตอร์เนี่ยนะครับจะต้องมีการเช็คสัญญาณดูทุกครั้งนะครับ เพราะว่าบางทีเราเปลี่ยนไปแล้วสัญญาณมันอาจจะไม่ปกตินะครับ เมื่อสัญญาณไม่ปกติเราเอาไป run เนี่ยมันก็จะช็อตอีกนะฮะ วัดทั้ง4ตัวนะครับเริ่มจากตัวนี้ก่อนนะฮะ on breaker ดูสัญญาณนะครับ ถ้าปกติสัญญาณจะต้องเป็นสัญญาณสี่เหลี่ยมนะครับความถี่50 เฮิรตซ์นะครับ โวลต์ peak to peak นะครับอยู่ที่ 11.5 นะครับ ก็ ถือว่าสัญญาณปกตินะฮะ วัดตัวที่2นะครับ on breaker นะครับ ก็เป็นสัญญาณสี่เหลี่ยมความถี่50 เฮิรตซ์นะครับโวลต์ peak to peak อยู่ที่ 11.5 นะครับสัญญาณปกตินะครับ วัดตัวที่3นะครับ การวัดสัญญาณจะวัดระหว่างขา1กับขา3ของ MOSFET นะครับ ออสซิโลสโคปเนี่ยจะจับที่ จับที่ขา 1 และขา 3 นะฮะ โอเคนะครับ on breaker ตัวที่ 3 นะครับ สัญญาณตัวที่ 3 ปกตินะครับ สัญญาณสี่เหลี่ยมความถี่ 50 เฮิรตซ์นะครับ โวลต์ peak to peak อยู่ที่ 11.1 นะครับ วัดตัวที่ 4 นะครับ ตัวที่ 4 จะเป็นตัวที่เรา เปลี่ยนนะฮะ ตัวที่4เนี่ยจะเป็น MOSFET ที่เราเปลี่ยน เพราะว่าของเดิมมันช็อตนะครับ ก็ลองดูว่าสัญญาณจะปกติหรือเปล่านะครับ สัญญาณก็เป็นสัญญาณสี่เหลี่ยมนะครับ ความถี่ 50 เฮิรตซ์นะครับ โวลต์ peak to peak อยู่ที่ 11.1 นะฮะ 11.1 11.2 นะครับ ก็สัญญาณปกติทั้ง 4 ตัวแล้วนะครับ นะครับเมื่อสัญญาณปกติแล้วนะฮะเราก็จะทดลองจ่ายไฟ DC เข้าเพื่อทดสอบรันดูนะครับ นะครับแรงดัน DC ที่จ่ายเข้าทดสอบก็อยู่ที่ 42 โวลต์นะฮะไม่เกิน 45 ก็คือเป็นแรงดัน ที่ใกล้เคียงกับแรงดันของแผงโซลาร์เซลล์นะครับ จ่าย DC เข้าแล้วนะฮะ จ่าย AC นะครับบายพาส แล้วก็ on switch ดูนะครับว่ามันรันได้หรือเปล่านะครับ ไฟรันเริ่มทำงานแล้วนะฮะไฟสีเขียวนะครับ ก็สามารถรันได้แล้วนะครับ ก็จะมีการดึงกระแสทาง DC ไปผลิตไฟนะฮะ อยู่ที่ราวๆ 3 แอมป์นะครับไม่เกินนี้เพราะผม limit ตัว switching ตัวนี้ไว้แค่ 3 แอมป์นะครับเห็นไหมฮะ นะครับสามารถรันได้แล้วนะครับ อาการเสียก็คือ MOSFET ช็อตนะครับฟิวส์ขาดสำหรับ grid tie ตัวนี้นะฮะ สาเหตุนะครับสาเหตุโดยส่วนใหญ่ ของอาการ MOSFET ช็อตฟิวส์ขาดเนี่ยนะครับ สาเหตุโดยส่วนใหญ่จะเกิดจากความไม่เสถียรของไฟฟ้านะครับความไม่เสถียรของไฟบ้านนะครับ อาจจะไฟดับไฟกระตุกไฟกระชากอะไรพวกนี้นะฮะก็จะทำให้ MOSFET ช็อต นะครับและอีกกรณีหนึ่งคือความไม่เสถียรของการเชื่อมต่อสายนะฮะ สายปลั๊กตรงนี้นะครับหรือว่าปลั๊กที่เราเอาไปเสียบเข้ากับไฟบ้านเนี่ย ต้องไม่หลวมโดยเด็ดขาดนะครับถ้าหลวม มีการคือมันหลวมแล้วมีการ spark บางทีเราไปโดนมัน แล้วมันแปะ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 อย่างเงี้ยนะฮะ เป็นสาเหตุ หนึ่งที่ทำให้ตัว grid tie เกิดความเสียหายนะครับเพราะฉะนั้นปลั๊กที่เราจะเอาไปเสียบกับปลั๊กไฟบ้านเนี่ยต้องมั่นคงหน่อยนึงคือต้องเสียบแล้วแน่นนะครับไม่หลวม นะครับมันก็จะช่วยได้ นะครับและอีกอย่างหนึ่งที่เจอบ่อยก็คือ ระหว่างที่มันกำลังรันอยู่นะครับ บางที เพื่อนสมาชิกติดตั้งไว้ไม่ดีวางไว้กับพื้นบ้างอะไรบ้างนะฮะไปเตะปลั๊กหลุดอะไรประมาณนี้นะฮะก็เป็นสาเหตุทำให้ MOSFET ช็อตได้นะครับ ก็ต้องระมัดระวังหน่อยหนึ่งทางด้าน AC นะฮะ โดยส่วนใหญ่แล้ว มันจะเสียทางด้าน AC นี่แหละที่ซ่อมมากที่สุดนะครับ สาเหตุส่วนใหญ่มาจากความไม่เสถียรของไฟฟ้านะครับ มาจากความร้อนน้อยนะฮะ โดยส่วนใหญ่แล้วเสียจากความร้อนแทบจะไม่มีนะครับ เพราะว่า ตัว MOSFET พวกนี้มันทนอุณหภูมิได้เป็น100 องศานะครับ ถ้าเราติดซิงค์ระบายความร้อน MOSFET แนบสนิทกับซิงค์เนี่ยยังไงอุณหภูมิมันไม่เกิน100 องศาอยู่แล้วนะครับเต็มที่ก็อยู่ เท่าที่เคยวัดเนี่ยอยู่ประมาณไม่ถึง60 องศานะครับ มันก็ไม่เป็น สาเหตุที่ทำให้พังได้นะฮะโดยส่วนใหญ่พังเพราะความไม่เสถียรของไฟฟ้ามากกว่านะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้แหละ เพราะว่าเดี๋ยวผมประกอบแล้วก็เอาไว้ทดสอบกับแผงโซลาร์เซลล์ในวันพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งนะครับถ้าทำงานได้ปกติก็จะส่งกลับให้ลูกค้านะครับแต่คลิปนี้ คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเนื้อหาในคลิปผิดพลาดประการใดก็ ต้องขออภัย เพื่อนๆไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ